ของตาก็คันละเป็นล้านของเนาะของตัวเองกับคันละ
<laughs>
ครอบครัวสุขสันต์มื้อนี้
หมื่นหนึ่ง
วันนี้
ไปลูกปะ
วันนี้รวมครอบครัวจ้ะ <laughs> เอาลูกไปไปไปกินข้าวกัน
ไปลูกไป ไม่ต้องกอดน้องไปเดินเดิน
รวมคุณพ่อลูกดก
<laughs>
แต่ว่าอีสาได้มาเห็นนั่น โอ้ยลูกหลาน
เอาคนคนที่ทำไมหัวหยองจังอะล่ะ
จ้ะ
ไปอัน
มารวบใส่
พาพ่อย่าง
ค่ะมื้อนี้ก็พาลูกพาหลานมากินอาหารเด้อค่ะเด้อ มีแต่ผู้อันจะบอกเลข เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ
พี่อ่ะ
มีแต่ผู้ดวงเฮงดวงดีเบิด
บิวอ่ะทายเห็นไหม
บอกเลขคุณยายคุณตาถึงตลอด
ทายเห็นแม่นี่อ่ะเอามานี่มานี่น้องแฝดมาเร็วเร็วน้องแฝดอันนี้
มื้อนี้ก็เลยได้มาถ่ายทำเอาเนาะค่ะเนาะ
มานี่มากับแม่นี่
ครอบครัวอบอุ่นเด้อค่ะมื้อนี้
ลงเฟซให้หน่อยนะ
โอ้แปดคือเซลฟี่แต่ว่ามันนี่ว่า
<laughs>
เอาเท่าพ่อสองเข่าน่ะนั่ง
ปีน้ำท่วมปีหกศูนย์นะพ่อ เป็นเฮ็ดแล้วใหม่ๆท่วมหมดได้นี่
นะสองเข่าน่ะ
นี่บ่
ยังจังเฮือนลอยน้ำนี่
มาแม่
นี่ล่ะเฮาว่าสิเฮ็ดจังซี่ล่ะ เฮาว่าสิเฮ็ดแต่ว่ามันก็บ่ เฮ็ดแล้วนี่ล่ะว่าเฮ็ดแบบเดียว
พา เอฟ ซี มาอั่นชมวิวเด้อค่ะมื้อนี้ทั้งจะมาขอ ตัวดี อยู่หม้องนี้เพิ่นก็ ถึกเลขดูค่ะ พากันมากินอาหารทั้งจะมาเอาโชคเอาลาภนำเพิ่น เพิ่นก็เพิ่นโชคเพิ่นหมานแท้อยู่นี่ บรรยากาศเด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อ
บ้านไอ้ตันโกนนะครับเด้ออยู่อยู่ระหว่างไอ้บ้านโคกพุทธาครับ
อืม จ้า บรรยากาศน่านั่งมากเลยเนาะลูกเนาะ
ครับผม
เพิ่นก็โชคหมานตลอดบ่จ้าลูกหลานนี่แต่ว่ามาขอตัวดีนำไปฝาก
แมนครับ
เอฟ ซี นี่แหละค่ะ
ครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกๆคน
จ้า ค่ะบรรยากาศเป็นร้านรักตะวัน บรรยากาศดีมากๆเลยจ้ะ
ค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ก็บ้านไร่นะคะ
ฝากร้านเลยจ้ะแม่มื้อนี้
ฝากฝากร้านด้วยค่ะ <laughs> ถ้าลูกค้ามาจากทางไกลกะ ถ้าเข้ามาทางอ่ะสกลนครจะมีทางเข้าดอนเฟืองนะคะ แล้วก็เดินทางมาประมาณ
จ้า
ปักหมุดมาก็ได้ค่ะ เพราะว่ามีเพจของครัวบ้านไร่รักตะวันอยู่ค่ะประมาณสิบสองกิโลนะคะ
อืมจ้า ค่ะ
แล้วถ้าทางถ้าเข้าถ้าเข้าทางสว่างแดนดินก็ประมาณ อ่ายี่สิบกิโลค่ะ
แม่คือว่าอัน อยู่ร้านเฮานี่ได้ยินข่าวว่าถูกเลขดูๆแม่นบ่จ้ะแม่
ค่ะถือรู้ค่ะลูกค้ามามามากินกี่ตกเขาเจ้ากลับเมื่อกับฝันนี้ดีเขาเจ้าว่าให้ฟังเด้
อืมจ้ะ
เออถือเรื่อยอยู่เขาเจ้าว่า ไม่เห็นไม่เห็นอัน อันบรรยากาศร้านเขาอะนะเขาเจ้าว่าบรรยากาศดีตอนเมื่อฮ้อนไปนอนฝันละฝันก็ถือเลขกันยังวะ
อ
งวดนี้ได้ยินืว่าสิบเก้าได้คนว่า
ม เอา
เก้าก็มีลางคนก็ว่าห้าเก้าก็มี
จ้า
ลางคนก็เก้าเก้าก็ซั่นมีแต่เก้าลงท้ายเด้อื
อ มจ้ะ
ถ้าถ้าลูกค้าผู้ใดได้ยินอันท่านใดได้ยินก็ลองลองเสี่ยงดวงมันแหน่ค่ะเทื่อมันถูก
ให้เป็นแนวทาง
<laughs> แต่ก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ
แนวทางเนาะแม่เนาะ
ค่ะที่มาอุดหนุนร้านค้าเฮานำแหน่ค่ะ
ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อเดี๋ยวจะลงให้
ร้านอาหาร ค่ะค่ะค่ะ
เอฟซี เบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่ล่ะคุณแม่ใจดีคุณแม่ดวงดีเนาะค่ะเนาะ
ค่ะค่ะ มันมันมีเบอร์โทรด้วยค่ะเบอร์เบอร์โทร
อืมนี่ล่ะค่ะแม่พิมพ์ก็มีโอกาสดีเนาะได้มาเที่ยวได้มาพากันมากินข้าวกินน้ำจากครอบครัวอบอุ่นมื้อนี้กับเพิ่นบอกว่าอยู่ร้านนี่เพิ่นถือเลขกันดูดูทำรีวิวให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะค่ะเนาะจะได้โชคหมานำกันทุกคนค่ะนี่ก็เว้าสู่ฟังตัวเลขให้ฟังแล้วล่ะค่ะกันผู้ใดโชคหมานก็มาอุดหนุนแม่เฮาได้เด้อค่ะเด้ออาหารอร่อยมากเลยบรรยากาศน่านั่งมากเลยค่ะลูกค้าก็หลายจ้ะถ้าพวกเขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์และยามมีโชคให้เด้อค่ะแล้วก็อีกช่องหนึ่งช่องแม่พิมพ์พารวยมีหยังแม่พิมพ์ก็จะนำเสนอค่ะมาหม่องดวงเฮงดวงดีเฮาก็สิได้โชคได้มานำกันเนาะค่ะเนาะบรรยากาศดีมากเลยค่ะเย็นสบายค่ะบรรยากาศน่านั่งมากเลยค่ะมีฮอดร้านกาแฟมีฮอดอาหารตามสั่งมีอาหารมีเบิดทุกอย่างจ้ะกับข้าวกับน้ำผู้ใดอยากก็มามาได้จ้ะบรรยากาศดีมากเลยค่ะเพิ่นกำลังสร้างไปอีกเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะลูกค้าหลายจ้ะเจ้าของร้านมันก็เว้าดีเว้าม่วนโชคลาภตลอดว่าซั่นผู้ใดมากลับไปก็ไปฝันดีเพิ่นว่างวดนี้มาก็ให้โชคมานำเด้อจ้ะเด้อนี่เด้อค่ะอาหารมีทุกอย่างเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวพอที่ก็แม่พิมพ์มีเวลาก็จะแวะมาอีกแล้วค่ะเดี๋ยวถึงเลขงวดนี้ละแม่เราให้ตัวดีแล้วเนาะค่ะเนาะมานั่งชมวิวอยู่นี่แล้วบาดนี้สบายสบายบ่แพงเนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่ก็ลูกหลานเจ้าของร้านเนี่ยเนาะลูกเนาะ
ครับผม
นี่แหละค่ะ
สำหรับที่เพิ่นให้มาเด้อแม่เด้อเมื่อกี้ที่เป็นแนวทางเพิ่นมาเพิ่นก็ถือคู่งวดครับผม
จ้า
ที่ว่าเพิ่นมากินข้าวกินหยังเพิ่นก็ได้เลขที่ดีที่ว่ากลับบ้านไปก็ฝากเป็นแนวทางให้ของ เอฟ ซี เด้อครับเด้อทุกคน
จ้ะ
ร้านลักตะวันเด้อครับเด้อนี่เบอร์โทรติดต่อเพิ่นจากที่เพิ่นบอกมาเมื่อกี้ปักหมุดมาเลยเพิ่นว่ากับข้าวอร่อยครับ ทุกอย่างมีทุกอย่างนะครับ ที่เป็นอาหารตามสั่งเด้อครับเด้อบรรยากาศดีครับผมฝากกันมาเด้อครับเด้อ
ฝากร้านน้ำเนาะค่ะเนาะ เอฟซีก็ได้
ครับนี่เบอร์โทรข้างล่างนะครับผม
ก็สนใจก็มาได้เด้อค่ะอยู่อันบ้าน
โคกพุทราครับ
จังหวัดอีหยังบอกเลยลูก
จังหวัดสกลนครนี่มันอำเภอสว่างแดนดินครับ
อืมจ้ะ
บรรยากาศดีมากนะครับเด้ออาหารอร่อยครับก็มีแนวทางกันมากก็ได้โชคได้ลาภเมื่อพร้อมครับผม
ค่ะ
ครับขอฝากไว้ด้วยครับเด้อ
ค่ะ แวะเวียนมาอุดหนุนได้เด้อค่ะเด้อได้ทั้งโชคลาภได้ทั้งอร่อยได้ทั้งบรรยากาศเนาะลูกเนาะ
ครับ
นี่ก็ลูกหลานเฮานี่แหละค่ะมาอันบอกต่อเนาะลูกเนาะเอฟ
ครับผม
ซีทุกคนเด้อค่ะเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อที่ติดตาม
ครับขอบคุณครับ
ค่ะฝากร้านน้ำเด้อค่ะเด้อร้านรักตะวันสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ